เออตรงนั้นก็จะมาสอนเปลี่ยนวอลเปเปอร์ของคุณ เก็บที่ตรงนี้ ก็กดตรงนี้ กดอันสุดท้าย อ่ะไม่ใช่สิ เลือกกดตรงไหนนะ
ไม่มีใครสามารถตรวจหามันเจอ
กดตรงนี้เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
มันจะส่งสัญญาณบอกที่อยู่
กดตรงนี้
ซึ่งอาจได้จากคอมพิวเตอร์ตัวนี้เท่านั้น
แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็
คือว่าด้านอารยธรรม
กดตรงนี้ อันที่หนึ่ง ใช่ไหมเอออันที่สอง
เมื่อคุณถูกจับมันส่งข่าวด่วนไปบอกหน่วยสืบราชการลับทุกแห่งในโลก ผมรู้จักชอน
เลือกอันสุดท้ายเลือกอันที่สอง เลือกอันที่สอง
เขาจะเฝ้าดู
นี่ เราจะเลือกแบบแรก แบบสอง
ที่จะพาคุณออกมา
แบบสาม
นายา
แบบสี่แบบห้า ก็ได้ แบบ
ผมจะไม่ยอมเสี่ยง
มีแบบอื่นให้เลือกเลย เอาใหม่นะ แล้วก็กด กดคำว่า นี่เราก็จะเข้าให้ แล้วก็กดออกจากไฟล์นี้ แล้วขอ